สวัสดีครับ ผมชื่อชื่อชื่อหลุยนะครับ ก็วันนี้จะมาสัมภาษณ์เข้าเรียนนะครับ ก็ เรื่องราวของผมเหรอผมเป็นคนที่แบบชอบทำเพลงมากเลยนะครับ ก็ ผมทำได้ทุกแนวอ่ะเอาจริง แต่ก็แบบ ส่วนใหญ่จะทำเป็นแนวนอนนะ ก็จอคอมมันเป็นแนวนอนอ่ะ แต่ก็แบบ ทำไม่ค่อยได้นานเท่าไหร่หรอกครับ ไม่ใช่ว่าท้อนะครับ ก็ฟังดนตรีจนหลับอ่ะเอาจริงอ่ะก็คือฟังดนตรีจนหลับอ่ะเพลินจัดอ่ะผมไม่ได้กวนตีนอาจารย์นะแต่ก็แบบ ก็มันหลับอ่ะทำยังไงได้อ่ะ แต่ว่าที่ผมมาเรียนที่นี่ก็แบบ พูดตรงๆก็คือผมก็เท่ซะด้วยนะทั้งหล่อทั้งรวยก็ด้วย ทั้งอะไรทั้งอะไรอะไร มาเรียนทั้งทีสาวๆที่นี่ก็จะว้าวุ่นกันไปใหญ่นะถ้าผมมาเรียนอ่ะผมก็แบบยอมรับตรงๆเลยว่าผมก็แบบทำใจไม่ได้อะที่ต้องไปเรียนอ่ะผมก็อาจจะมีโดดบ้างนะอาจารย์ก็ก็เข้าใจผมหน่อยนะเดี๋ยวมันจะจะว้าวุ่นกันไปใหญ่อ่ะก็แบบ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะแนะนำตัวเองสั้นๆให้อาจารย์ฟังแล้วกันนะก็เราไปฟังกันเลยดีกว่านะก็ขออนุญาตเปิดเปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผมอาจารย์ สวัสดีครับ ผมชื่อหลุยนะครับก็อันนี้เป็นแบบว่า แนะนำตัวเองสั้นๆภายในหนึ่งบีทนะครับก็อันนี้เป็นเรือสุดหรูของผมนะครับก็แบบคนมันรวยอ่ะก็แบบมีเรือประมาณสิบลำได้อ่ะเอออันนี้ก็จะเป็นโซนที่ผมซื้อไว้นั่งเล่นนะทุกคนก็แบบว่ามีบ้านหลายหลังมากเลยอ่ะบ้านทุกหลังก็จะมีแบบว่ารถซุปเปอร์คาร์จอดอยู่ที่โรงจอดรถทุกบ้านอ่ะเออก็แบบมีคอนโดส่วนตัวประมาณสิบกว่าที่ได้นะ อันนี้ยังไม่รวมถึงเจ็ตสกีที่แบบว่าเอาไว้ขับเล่นนะเนี่ยแล้วมีบ่อน้ำมันอีกตั้งหลายแหล่งอ่ะเอาจริง เครื่องบินก็พอมีบ้างนิดนึงเนี่ยอืม สนามบาสก็มีนะแบบสนามบาสที่อยู่บนเรือยอชต์เลยอ่ะเออก็แบบไม่ค่อยรวยเท่าไหร่ก็แบบมีนิดนึงอ่ะเออพอมีพอกินอ่ะบอลลงบอลลูนก็มีแบบของส่วนส่วนตัวอะไรเงี้ยเออบอลลูนส่วนตัวแล้วก็ไล่ส้มไล่แอปเปิลอะไรเงี้ยส่วนตัวก็พอมีบ้างแหล้วเออ เออโอ้ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่กูเผลอหลับตอนทำเพลงแล้วเหรอวะเนี่ย อะไรวะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้เหมือนมันฝัน ฝันอะไรแปลกๆ ไปเข้าสัมภาษณ์เรียนอะไรวะ อะไรวะเรียน อะไรวะโรงเรียนอะไรวะเดี๋ยว เฮ้ยช่างมันช่างมัน ขอไปดูอะไรหน้าบ้านกันแล้วกันนะไปนั่งดูอะไรเล่นดีกว่าโอ้ย